ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่
นั้น ลำโพงอย่าใช้
ไม่เอาพอพานนะคะ
จริงๆเชื่อพี่
เอาปอปลา
เชื่อพี่ ไม่งั้นไม่เป็นพอพานแน่นอนเลย จริง อันนี้คือความรักและหวังดี ปรารถนาดีจาก
อ่ะขอ
ขอบคุณนะคะ
เสือ
ขอบคุณนะคะ
FC หน่อยอ่ะบอก FC หน่อยบอก FC หน่อยอ่ะบอก FC หน่อยอ่ะสามสาวสามสาวเอามาเรียงอ่ะ
ฝากช่องสาววินเทจสตอรี่ด้วยนะคะ
อืม
ตอนนี้ได้บ้านแล้วค่ะ ราคา 1,000 บาทนะคะ บ้านหรูนะคะ ราคา 1,000 บาทค่ะ
ย่อมเยาเป็นกันเองนะคะ FC นะคะขอบพระคุณมากมาก
ฝากติดตามสาววินเทจสตอรี่ด้วยนะ
อ่ะฝากถึงเจ้าของบ้านเช่าด้วยเออ
ฝากถึงเจ้าของบ้านเช่าด้วยนะคะ เจ้าของบ้านเช่าใจดีมาก
ครับผม
พาไปดูแล้วแบบว่า ถามว่าบ้านเช่าให้เช่าเท่าไหร่คะเขาบอกว่า1,000
อืม
บาทโอ้ตกใจเลยหัวใจร่วงไปถึงตาตุ่มเลยอ้าวมีด้วยเหรอ1,000
อืม อืม
บาท
อืม
เพราะว่าไปบ้านหลังแรกบอกว่า 2,000 บาทต่อไม่ได้เลยขอ1,500ได้ไหมคะ
ไม่ดี
เขาบอกว่า
สาวพิเทศ
ไม่ลดน่ะ
สาวพิเทศ
อ่ะไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึง
ฮะ
พูดถึงเฉพาะ
ก็เลยว่าบ้านนี้คือเขาใจดีมากค่ะ
พูดถึงเฉพาะหลังที่เราเอา
ใจดีมากๆ
เอา
เอาได้บ่เสือ
ก็ลบเอาเพราะว่ามันเลยอยู่แล้ว
เพราะว่าต้องมาดูมันก็จะถึงกันนั่นไม่ดูนะ
ไม่เพราะว่าเราไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าของใครเนาะเนาะไม่ไหมใช่ไหม
มันเลยอยู่เนาะ
เรา
มันเข้าไปอยู่บ้านเขาไม่เอา
หวังดี
จ้า
อันนี้หวังดี
อ้าวยาได้อะไรมา
มีสิทธิ์มีปัญหา
สามสอง
ถ้าทำแบบนี้
สามสอง
เพราะว่า
ล่าสุดยา
<coughs> นั่นไงเอาป้าจำลองมา ตั้งแต่ตอนไหน
เอานะคลิปนั้นเมื่อกี้เอาทิ้งเลยเด้อ
มันไม่เกี่ยวแล้วเราไม่ได้ระบุชื่อคน ถ่ายไปโหลด
เออเอาอีกคลิปหนึ่งอ้าวย่าชี้มา
อืม เอาย่าอาชิมา
ก็มา